แต่ว่าตอนนี้เราไปดูแม่กันต่อเลยนะ แม่น้องเนสกับน้องเอมนะคะ
ค่ะ
ก็มีงานคอนเสิร์ตคิดถึงแม่เป็นประจำทุกปีเขาจัดมาจะ10 ปีแล้วนะคะ โดยพี่อาร์มวิบูลย์เนี่ยแหละค่ะที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้น
ค่ะ
4 ค่ะนี่นะคะ
อืม
เรามีภาพบรรยากาศด้วยไหมเดี๋ยวเผื่ออ๋อไม่มีนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ
อืม
นี่คือน้องเนสกับคุณแม่
อุ้ย
แล้วนี่น้องเอมน้องเอมที่เป็นคู่จิ้นกับน้ำอ่ะ
อ่า
เอมนี่คือเป็นแชมป์นะคะ
เอมน้ำเอมน้ำ
AF ปี 11 นะคะก็ฮอตอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่า คือคุณแม่ต้องตัวเล็กมากแน่ๆเพราะว่าน้องเนทอะเล็กอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่นี่คุณแม่เนี่ยที่สุดนี่มีภาพบรรยากาศด้วยเธอจะได้ไม่เบื่อดูภาพบรรยากาศด้วยนะคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ค่ะมีเนสมีอะไรมาพอดีเลยดีดีนะคะสังคมดี
อืม ค่ะ ค่ะ ไบร์ทล่ะไบร์ท
ใบไม่มาใบ ไปดัดฟันอยู่ไม่ใช่ <laughs> เมานะคะ
อ๋
วันก่อนไบไปเล่นบอล
อ อืม
แล้วปรากฏว่าคู่แข่งแบบสไลด์ไปคู่แข่งล้มเลย คนก็เลยแซวบอกไบเอาฟันไปขุด
โอ้ยแรงนี่เขาก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะ
แต่ถ้าเมื่อก่อนถ้าไม่ดัดล่ะ เอาเป็นว่าเมาไปค่ะ เราไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงความผูกพันของคู่แม่ลูกทั้งเนสและคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องเอมกับคุณแม่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ไปดูต่อไปเลยค่ะ
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงทุกวัน คิดถึงแค่ไหนขอฟัง ไม่นานรักไม่ฉันไม่ได้จะเป็นเวลาที่เรา กัน แล้วก็เป็นเวลาที่เราอยู่เคียงข้างกัน แต่วันที่ฉันมองที่ดาวจากน้ำตาของเธอ ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง ทุกวินาที บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมที่ฟังฉันนอนฝันดี
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวใครแม่ใครลูกใครเพื่อน
แม่เองเนี่ยแม่เอง
คู่แล้วถูกคู่แล้วถูกคู่แล้ว
ถูกคู่ถูกคู่ค่ะถูกคู่
ค่ะ อันนี้ก็คือคุณแม่ของน้องเอม
น้องเอมใช่
ค่ะ
ค่ะชื่อคุณแม่
ค่ะ
ชื่อตุ๊กค่ะ
คุณแม่ตุ๊ก
ค่ะ
ค่ะส่วนนี้
แม่สุภาพค่ะ แม่น้องเนท
ค่ะ อ๋อนึกว่าพี่สาวตลอดเลย ค่ะวันนี้มาร้องเพลงกันไหมคะทั้งคู่
ร้องเพลงค่ะ
ค่ะ
แต่ได้
แม่ร้องนะคะ
แต่คงจะได้ร้องสักหนึ่งคำค่ะ
จะบอกว่าแม่เตรียมตัวดีมากมีการท่องเนื้ออย่างดี
ดีตัวค่ะ
พอมาถึงลูกบอกว่าแม่รู้ว่าเดินเฉยๆกับลูกดีกว่า
น้องเอ็มบอกว่าคุณแม่อย่าอ้าปากนะคะ
<laughs> ล้อเล่น ก็เรากลัวว่าแบบคุณแม่จะเขิน
กลัวกลัว เนะ
เลยรับหน้าที่ร้องแทนกันร้องแทนคุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ ให้แม่เดินตาม blocking ให้เราให้ ทันค่ะเราพาไปไหนแม่ต้องตามไม่ทันใช่
ส่วนคู่นี้นะคะ
วันแม่ลูกต้องร้องให้แม่
ใช่ค่ะก็
<laughs>
จะพาแม่ตาม blocking ให้ถูกค่ะแม่ก็ตามมาเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่ได้เซิร์กนะคู่นี้
ไม่ค่ะไม่เซิร์งค่ะเพลงเราเป็นเพลงไทยสากลค่ะ ถ้าอยู่แถวขอนแก่นอาจจะต้องเซิร์ง
มาพูดถึงความรักแบบแม่ลูกแบบสาวๆบ้างคู่นี้เป็นไงคะแบบสนิทกัน
โอ้โห เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทตัวติดกันดีกว่าค่ะใช่
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนก็รู้ทุกเรื่องแล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนิทกันมาก ค่ะ
อย่างบางทีเรามีหนุ่มๆเอ๊ะมีสาวๆด้วย
<laughs> นุ่มๆปรึกษาว่าคือเราจะให้แม่เหมือนเป็นด่านแรกสกรีน
ปรึกษาแม่ไหม อ๋อ
ถ้าคนไหนแม่บอกว่าไม่ผ่านแต่ด่านแรกก็ค่อนข้างยากละจบเลยจบเลยใช่
แล้วไม่ผ่านหลายคนนะคะแม่
อ๋อไม่
ที่ผ่านมาไม่น่าผ่านสักคนไม่มีผ่านสักคน
ไม่
ยังแม่พูดนะเอง
มีไม่เยอะค่ะมีไม่เยอะค่ะมีไม่เยอะ
ดีดี
ค่ะคู่นี้นะคะเป็นห่วงกันเรื่องอะไรบ้าง
แม่
น้องเนทเหรอคะน้องเนทเหรอคะเนทก็ห่วงเขาเรื่องขับรถเขาจะขับรถเร็วนิดนึงไม่อยากให้เขาขับรถเร็วจะห่วงเขา
แม่พูด ไม่จริงแม่ขับช้าเองค่ะแม่ขับ60เน็ตขับ100แม่ว่าเร็ว
ความปลอดภัยเนาะ
ซึ่งปกติไม่แต่ก็พยายามขับให้ช้าลงอะไรอย่างงี้ค่ะใช
ขับช้าก็ถึง
สุข่ภาพแม่ห่วงไหมป่วยบ่อย
สุขภาพเหรอคะก็ห่วงก็พยายามดูแลเนทให้พักผ่อนเหมือนเวลาช่วงว่างให้รีบนอนให้พักผ่อนเยอะๆทานอาหารให้ครบ
มีหนุ่มๆมาจีบไหมคะแม่
ไม่ค่อยมีค่ะ
เออสวยออกปานนี้เนี่ย
แหม ดีแล้วแม่ดีแล้วแม่ขายของขายของ
แล้ว
ว่าอะไรอ่ะแต่ว่า
เปล่าไม่ก็
แม่ ห่วง
จริงๆไม่จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกแหละไม่ค่อยได้มีเพราะว่าเราก็ทำงานแล้วก็เจอเนี่ยเพื่อนๆนี้มากกว่าไม่ได้มีเวลาแบบโอ๊ยหนุ่มๆมาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เหรอเนี่ยใช่เหรอ
ช่วงมัธยมอ่ะมันอาจจะมีบ้างแต่ช่วงนี้ทำงานไงคะใช่
ช่วงมัธยมเนี่ย
ไกลมากไกลมาก
เคยป๊อกมาก่อน
สาวฮอตในโรงเรียนใช่ไหมคุณเนี่ย
มันเป็นแค่มันเป็นอดีตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพื่อนสนิทไบร์ทล่ะคะแม่สนิทไหม
ใครคะสนิทแม่
แม่สนิทไหมแม่สนิทไหมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาถามว่าแม่สนิทไหม
ก็สนิทค่ะ
ไบร์ทเป็นไงบ้างคะแม่ไบร์ท
สนิทค่ะ
ไปก็เขาก็คนนิสัยดีนะคะก็เหมือนแบบคนดูเงียบๆนิดนึงพูดไม่เก่งแต่ก็
ไม่เงียบหรอกค่ะไม่เงียบหรอก
ชอบนิสัยเขาค่ะ
เนาะ
<laughs> ก็น่ารัก
ถ้าเรียกว่าไฟเขียวก็ไฟเขียว เป็นเพื่อนกันไงไฟเขียว
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเพื่อน่คบกันไปดูจากกันไปก่อนค่ะ
ใช เดี๋ยวต้องเตรียมสคริปต์นิดนึงแม่ไปไม่เป็นเลย
แจ็ค
อ๋อโอเคโอเค
แจ็คมาแบบแม่ตอบแม่รับไม่
คู่นี้ล่ะ
ค่ะ
ได้เลย
อันนี้จะมีคู่จิ้นแบบสาววายเอมน้ำอะไรแม่
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันรู้ค่ะเขาเป็นเพื่อนกัน
รู้เรื่อง แล้วแม่สนิทกับน้ำไหมคะ
สนิทค่ะสนิทน้ำก็มานอนที่บ้านบ่อยๆ ก็ตามรับตามส่งกันอยู่เหมือนค่ะเวลาไปงาน
เหมือนมีลูกสองคน
เหมือนเลี้ยงลูกสองคนเพราะว่าเวลาไปงานอะไรเงี้ยเราก็จะรับหน้าที่รับส่งบ้านเหมือนกันค่ะ
แต่น้ำดูห้าวไปไหมแม่บ้าง ก็ห้าวพอกัน
น่าจะแยกมันพอกันนะคะ
น่าจะพอๆกัน
ใช่
แต่อาจจะห้าวไปคนละทิศทางนิดหน่อยอะไรเงี้ย ห้าวไปคนละทิศทางค่ะ
วันนี้วันแม่บอกรัก
ค่ะก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้บอกนะคะ แต่ว่าเราก็มีความรักให้กันทุกๆวันค่ะ ก็พยายามทำตัวให้เป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคำสั่งของคุณแม่นะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปต้องขอโทษขออภัยนะคะรักแม่นะ
ค่ะ จ้า
แหละ
เนี่ยแหละคะขอให้เป็นเด็กดีของ พ่อแม่แล้วก็เป็น
สาธุ
คนดีของสังคมนะลูกนะทุกวันนี้ก็แม่ก็พอใจละ
สาธุค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ดีค่ะบอกรักแม่
ก็ อยู่ด้วยกันทุกวันก็รักมากๆเลย ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีแม่บอกตลอดรักมาก
เป็นยิ่งกว่าทุกอย่างเนาะแม่
ใช่ค่ะ
ให้พรลูกหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากให้ลูกเป็นเด็กดีนะคะเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปและที่สำคัญก็คืออย่าเป็นภาระสังคมนะคะ <laughs> ขอให้เป็นเด็กดีนะคะ ถ้าอยู่ในสังคมให้มีความสุขนะคะค่ะ
แม่บอกว่าอย่าเป็นภาระของสังคม
ฟังแล้วดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
แม่ตูแม่ก็ฮาฮาดีนะคะนี่แหละสามารถเห็นบรรยากาศจริงๆเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีเราอาจจะมองว่าแบบใหญ่โตอะไรเงี้ย
คล้ายๆแม่น้องกันอะ